มาในช่วงช็อปธุรกิจนะครับวันนี้เราก็จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมนะครับเชื่อว่าปัจจุบันนี้หลายคนก็มีความกังวลในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เกิดขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยคงจะเป็นโรคมะเร็งนะครับหลายๆคนอาจจะมีความสงสัยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยมะเร็งเกิดจากอะไรมะเร็งเกิดจากหลายปัจจัยครับที่เกี่ยวข้องกับสภาวะสังคมเมืองนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันว่าจริงๆแล้วมะเร็งมีสาเหตุหลักเกิดจากอะไรนะครับการบำบัดดูแลรักษาผู้ป่วยทำอย่างไรให้มีอายุที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นเราจะมารับความรู้กันนะครับกับรองผู้อำนวยการศูนย์ภูตะวรานะครับคุณสุมาลีนาคสุขครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่ปุ๊กนะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
พี่ปุ๊กครับจริงๆแล้วเนี่ยมะเร็งนี่เกิดจากอะไรครับ
ค่ะ โรคมะเร็งนี่นะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นโรควิถีชีวิตอย่างหนึ่ง เกิดจากการกินการอยู่ที่ไม่ถูกต้อง ทานอาหารที่มีคุณภาพต่ำไม่สมดุลนะคะ แล้วก็ขาดการออกกำลังกายด้วย ที่สำคัญนะคะ
ครับ
คนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งเองเนี่ย จะมีภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอร่วมด้วย
ครับ
ก็จะทำให้เอ่อเซลล์มะเร็งเนี่ยพัฒนาก่อตัวเติบโต แล้วก็กลายเป็นก้อนมะเร็งเร็วขึ้นในที่สุดค่ะ
อืมทีนี้การปรับเปลี่ยนนะครับวิถีชีวิตการกินการอยู่นะครับในสังคมปัจจุบันนี้มันจะช่วยป้องกันนะครับอ่าแล้วก็สามารถจะช่วยไม่ให้คนเราเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งนี้ได้ยังไงครับ
ค่ะ แน่นอนค่ะว่าการได้รับโภชนาการที่สมดุลคุณภาพสูงด้วยนะคะ ร่วมกับการได้รับพฤกษเคมีที่หลากหลายจากพืชและสมุนไพร
ครับ
ก็จะช่วยทำให้เอ่อภูมิคุ้มกันของคนไข้ที่เป็นมะเร็งเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นและที่อีกอันนึงนะคะ
ครับ
พฤกษเคมีที่หลากหลายจากพืชบางชนิดเองเนี่ยยังมีผลในช่วยการกำจัดและก็ยับยั้งเซลล์มะเร็งนะคะ ไม่ให้เติบโตก็เป็นโอกาสทางที่ดีที่จะช่วยทำให้คุณภาพชีวิตของคนไข้เป็นมะเร็งเนี่ยดีขึ้นได้ค่ะ
อืมนะครับ
นะคะคือศูนย์ภูตะวราของเราเองนะคะ คือศูนย์โภชนาการและสมุนไพรบำบัด
ครับ
ซึ่งเรามีเป้าหมายในการตั้งที่ก็คือจะต้องการให้ปลอดคนไทยทุกคนนะคะ ปลอดจากโรควิถีชีวิต ในขณะเดียวกันเองเนี่ย การที่เราตั้งมาก็เพื่อที่จะต้องการหาตัวแทนในเรื่องของการเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการและสมุนไพร
ครับ ครับ
เพื่อให้เขาเนี่ยนะคะได้เป็นตัวแทนของศูนย์จำหน่าย
ครับ
แล้วก็เอ่อในการสร้างวิถีชีวิตของคนในคนที่เขารัก และก็คนที่รอบข้างของเขาเนี่ย
ครับ
ให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะอันนี้คือเป้าหมายของเราในการตั้ง
ครับ อันนี้คือเป้าหมาย
โภชนาการและสมุนไพรนะครับมีประโยชน์หรือว่าสามารถช่วยเรื่องเรื่องของมะเร็งนี้ได้ได้ยังไงครับ
ค่ะ มีหลายข้อด้วยกันนะคะ
ครับ
อย่างข้อแรกเลยเนี่ยสำคัญเลยยิ่งคือการได้รับโปรตีนที่มีคุณภาพสูง อย่างเช่นเวย์โปรตีนนะคะ
ครับ
ก็จะช่วยเพิ่มเรื่องของภูมิคุ้มกันให้แข็งแกร่ง ข้อสองเลยนะคะ ก็คือการได้รับแป้งคุณภาพสูงนะคะ เป็นแป้งเชิญซ้อนมีใยอาหารสูง
ครับ
ข้อสามนะคะ คือการได้รับในเรื่องของกรดไขมันจำเป็น กลุ่มโอเมก้าสาม ซึ่งจะต้องมี อี พี เอ แล้วก็ ดี เอช เอ เนี่ยนะคะอย่างเพียงพอ
ครับ
ข้อสี่นะคะก็คือการได้รับพืชผักผลไม้ที่หลากหลาย ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยได้รับวิตามินเกลือแร่ที่ครบถ้วนด้วย
ครับ
และข้อห้าสำคัญอีกค่ะ ก็คือการได้รับพฤกษเคมีที่หลากหลายจากพืชและสมุนไพร ก็จะมีสารที่จะช่วยเพิ่มเรื่องของภูมิคุ้มกันได้ รวมถึงเรื่องของการกำจัดและยับยั้งเซลล์มะเร็งได้นะคะเรามองในมุมมองของวิถีชีวิตของคนตั้งแต่สมัยก่อนมาเลยเนี่ย
ครับ
จะเน้นในเรื่องของการบริโภคสมุนไพรเป็นหลัก แล้วก็ดูแลในเรื่องของอาหารการกินดูแลในเรื่องของการออกกำลังกายนี่เป็นหลักนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งหลักการจริงๆนั้นเนี่ยนะคะก็คือเรื่องของการสร้างโภชนาการที่ดีให้กับตัวเอง ดังนั้นเราจะเห็นว่ามีการศึกษาในเรื่องของสมุนไพรเนี่ยมานานมากมายแล้วนะคะว่ามันมีสมุนไพรหลากหลายชนิดนะคะที่จะเพิ่มการเผาผลาญประสิทธิภาพการเผาผลาญอาหารให้ในร่างกายเราได้
ครับ ครับ
แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการที่จะควบคุมและลดน้ำหนักของเราเนี่ยให้มันสามารถที่จะมีประสิทธิผลดีค่ะ
ครับพี่ปุ๊กพูดถึงพฤกษาเคมีอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงครับว่าพฤกษาเคมีนี่คืออะไรครับ
ค่ะ ค่ะพฤกษเคมีเนี่ยนะคะภาษาอังกฤษเราเรียกว่าไฟโตนูเทรียนนะคะก็คือสารสำคัญที่มีอยู่ในพวกพืชผักผลไม้สมุนไพรทั้งหลายนะคะแล้วก็เป็นสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างยิ่งเลยค่ะอย่างเช่นมีสารที่ไปช่วยลดการอักเสบได้
ครับ ครับ
มีสารที่ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันได้นะคะมีสารที่ไปช่วยกำจัดและก็ยับยั้งเซลล์มะเร็งได้แล้วก็อื่นๆอีกมากมายค่ะ
พูดง่ายๆก็คือเป็นสารเคมีที่มีประโยชน์นะที่อยู่ในผักผลไม้ต่างๆเหล่านี้นะครับที่มีประโยชน์กับร่างกายและช่วยป้องกันนะการเกิดมะเร็งได้นะครับน่าสนใจมากทีเดียวนะครับศูนย์นะโภชนาการนะครับและสมุนไพรบำบัดภูตะวราเนี่ยนะครับเกิดขึ้นมานะครับแล้วมีส่วนช่วยผู้ป่วยมะเร็งได้ยังไงครับ
ค่ะ ค่ะและสมุนไพร ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะศูนย์ภูตะวราศูนย์โภชนาการและสมุนไพรบำบัดนะคะ
ครับ
เรามีข้อมูลความรู้เทคนิควิธีการกระบวนการต่างๆที่จะช่วยในเรื่องของคนไข้มะเร็งเนี่ยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
มีสุขภาพที่แข็งแรงมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งขึ้นค่ะแล้วก็เป็นโอกาสดีสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของโรควิถีชีวิตเหล่านี้ค่ะ
อืม
ค่ะก็มีโปรแกรมของศูนย์ภูตะวรานะคะอย่างที่บอกว่าที่ของตัวศูนย์ภูตะวราเนี่ยมุ่งเน้นที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยนะคะปลอดจากโรควิถีชีวิตซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโรคอ้วนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีคนที่จะให้ข้อมูลให้ความรู้ให้เทคนิควิธีการและกระบวนการในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการเผาผลาญพลังงานนะคะเพื่อให้ควบคุมและลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิผลค่ะการเตรียมความพร้อมเนี่ยมันเป็นการที่เราปรับในเรื่องของพฤติกรรมของตัวเองเป็นหลักนะคะเราจะให้หลักในนี้กันไปแล้วก็ในส่วนของการเสริมสร้างเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มการเผาผลาญในแง่ของผู้บริโภคเนี่ยนะคะมุ่งเน้นมาในเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นเราเห็นว่าเทรนด์สุขภาพเนี่ยมีมากมายเลยนะคะ
ครับ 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 ครับ
และในแง่ของคนที่จะประกอบการในเรื่องของการที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของสมุนไพรและโภชนาการเนี่ยนะคะมีมากค่ะ
ครับ
นะครับบอกว่าที่ศูนย์เนี่ยก็มีการกระจายนะครับอยู่หลายที่เหมือนกันนะฮะแล้วก็เป็นที่ได้รับความนิยมด้วยถ้าหากคุณผู้ชมนะครับที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับสนใจอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับหรือว่าอยากจะมีศูนย์
ค่ะค่ะ ค่ะ
ภูตะวราเนี่ยนะครับเพื่อดูแลแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยต้องติดต่อที่ไหนแล้วก็ทำยังไงครับ
ค่ะ ศูนย์ภูตะวราของเรานะคะ ก็มีเป้าหมายที่จะต้องการให้คนไทยทุกคนเนี่ยปลอดจากโรควิถีชีวิตนะคะ มีคุณภาพชีวิตที่เป็นเลิศ เรามีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่จะอบรมให้ตัวแทนศูนย์ทุกคนนะคะ มีความรู้ มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของด้านโภชนาการและสมุนไพร แล้วก็ในสิ่งที่จะทำให้ตัวดูแลตัวเอง แล้วก็คนรอบข้างเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีและเป็นเลิศด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ในการที่ตัวแทนศูนย์เองเนี่ยลงทุนกับเราเองเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้มีผลตอบแทนที่มากมายเป็นพิเศษเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรางวัลต่างๆ รางวัลท่องเที่ยวต่างประเทศด้วย ผลตอบแทนที่มากมาย ตัวแทนศูนย์นะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์เป็นผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มีผลตอบแทนที่มากมายนะคะ รวมถึงรางวัลท่องเที่ยวต่างประเทศด้วย ด้วยเงินลงทุนที่เพียงน้อยนิดนะคะ ติดต่อมาได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์สอง นะคะ หกหนึ่งสอง สองสี่ศูนย์ศูนย์ ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจคุณภาพที่มีความน่าสนใจนะครับถ้าคุณผู้ชมชมอยู่ตอนนี้นะครับสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทันทีเลยนะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่ปุ๊กนะครับรองผู้อำนวยการศูนย์ภูตะวราเป็นอย่างมากที่มาให้ความรู้กับเรานะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับในช่วงช็อปธุรกิจนะครับยังมีธุรกิจดีๆที่น่าสนใจรอคุณอยู่นะครับติดตามได้ในช่วงหน้าครับ